สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วกับคลิปนะคะ คนเกิดวันพฤหัส คุณกับเขาช่วงครึ่งเดือนหลังกันยายนนะคะ คนเกิดวันพฤหัสนะคะ คุณกับเขาเป็นอย่างไรกันบ้างช่วงนี้มาดูกันนะคะ อ่า คุณนะคะตอนนี้เนาะอาจจะ เขาเรียกอะไรมีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างมากก็ได้นะคะ เป็นแบบพลังงานความมั่นใจในตัวเองนะคะ ค่อนข้างสูงนะคะ ไม่ค่อยจะแคร์ความรู้สึกอะไรใครสักเท่าไหร่นัก โดยเฉพาะคนในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ คุณคิดว่าคุณเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างมากในตอนนี้นะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณนะ มันเป็นไปในแบบที่ควรจะเป็นนั่นแหละถูกต้องแล้ว และคุณก็ค่อนข้างเชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่นะ ค่อนข้างที่จะเขาเรียกอะไรคะ มีความ connection อะเขาเรียกว่า judgment มาเกิดแล้ว คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งคนของคุณกับคุณมาคู่กัน คุณค่อนข้างเชื่อแบบนั้นนะคะ ว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาค่อนข้างไปในทิศทางที่น่าจะดีเลยแหละนะคะ เพราะว่าคุณมีสามถ้วยกับ Chariot ด้วยนะคะ หมายความว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไร ได้ใช้เวลานะคะ ได้ได้ได้มีเวลาใช้ร่วมกันค่อนข้างมากในช่วงนี้ก็ได้ คุณอาจจะ ได้เจอได้เจอกับเขานะคะ คนของคุณและได้มีเวลา ดีๆร่วมกัน มีโมเมนต์เวลาดีๆร่วมกันนะคะ มีการไปแบบสังสรรค์กันก็ได้ ถึงแม้ว่าตอนนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดี แต่ว่าก็ พอจะไปกันได้แล้วใช่ไหมคะ ร้านอาหารอะไรก็เปิดเนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณทั้งคู่อ่ะก็อาจจะมีโมเมนต์ที่มาเขาเรียกอะไรคะ ใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะคะ กับคนของคุณค่อนข้างที่จะ บ่อยมากขึ้นนะคะ ณ ตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาอ่ะค่อนข้างดีนะคะ ชาววันพฤหัสคะ อืม แล้วเป็นความสัมพันธ์ที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ค่อนข้างถ้อยทีถ้อยอาศัยด้วยนะ คุณทั้งคู่น่าจะมีความเข้าใจกันค่อนข้างเยอะ แต่บางทีอ่ะ อุปสรรคที่มาเกี่ยวมันอาจจะมีเกี่ยวกับระยะทางนะคะ The World หมายถึงคนไกลก็ได้นะ คนไกล อาจจะไกลคนละจังหวัดกันก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนต่างชาติไปเลยนะคะ อยู่กันคนละประเทศเนาะ มีความพลัดพราก มีประเด็นความห่างไกลเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ บางทีคุณก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยก็ได้ในบางคราวนะ กับความสัมพันธ์รู้สึกว่าคุณต้องพยายามนะคะ ที่จะคุยกัน ที่จะสื่อสารกันค่อนข้างมากกับคนของคุณนะคะ มันมีความ มีอุปสรรคอยู่ในนี้ Chariot ก็หมายถึงความมีอุปสรรคด้วยก็ได้นะคะ คือมีต้องมุ่งมั่นฟันฝ่ากันไป แต่มันก็จะประสบความสำเร็จถึงแม้ว่ามันจะมีความเหนื่อยนะคะ แต่คุณก็มีความสุขนะ The World ที่ อยู่ในความสัมพันธ์นี้ คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยณตอนนี้ระหว่างคุณกับเขาค่อนข้างเป็นอะไรที่ happy นะคะ อืม มีไพ่ The World ขึ้นอีก ดูสิ กับ Queen of Pentacles ตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณโอเคนะคะ คุณมีความอ่ามั่นมั่นอกมั่นใจละกัน เออกับความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เพราะคุณคิดว่าความสัมพันธ์ของคุณน่ะเป็นคู่ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยู่กันอย่างมีความสุขนะตอนนี้นะคะ ค่อนข้างแบบเขาเรียกอะไร มั่นคงในความสัมพันธ์ในระดับหนึ่งนะคะ ไม่ได้มีประเด็นอะไรเกิดขึ้นสำหรับคุณกับเขามากนักนะคะ มันเลยทำให้คุณน่ะค่อนข้างที่จะเป็น Queen of Pentacles นะคะ เชื่อใจเป็น Queen of Pentacles เชื่อใจมั่นใจวางใจกับความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างมากนะคะ พอสมควรเลยนะคะ ในช่วงเวลาอันใกล้อ่ะ หรือตอนนี้ก็อาจจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณกระทันหันเลยก็เป็นไปได้นะคะ คุณทั้งคู่อาจจะได้มาใช้เวลาร่วมกันนะคะ ก็ได้นะ มีไพ่คู่รักนะคะ ถ้าคุณยังไม่ได้เจอกันนะ คุณก็อาจจะได้มาใช้เวลาร่วมกัน หรือว่าคุณอาจจะอยู่ใกล้กันก็ได้นะตอนนี้ คุณก็จะได้ใช้เวลาร่วมกันค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็อาจจะแบบว่ายกระดับความสัมพันธ์นะคะ มีการยกระดับความสัมพันธ์ จากแฟนเป็นคู่รักหรือจากคู่รักเป็นมั่นหมายกันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เกิดขึ้นโดยกระทันหันเลยนะคะ มีแนวโน้มว่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่าคุณทั้งคู่อาจจะมีการเขาเรียกอะไรพูดคุยนะคะ คุณคนของคุณอาจจะทำการเขาเรียกอะไรอ่ะเจรจาพูดคุยกับคุณเป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้นก็ได้ King of Cups เนี่ยนะคะ เขาอาจจะแบบ พูดคุยเป็นกิจลักษณะกับคุณนะคะ ในเรื่องความสัมพันธ์ของเราทั้งสองเนาะว่าจะเอายังไงต่อไปจะพัฒนาไปถึงเลเวลไหนนะคะ อยากจะแบบว่า commitment หรืออยากจะแบบว่าเป็นแฟนกันให้จริงจังนะคะ ก็อาจจะมีพลังงานที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะว่า The Magician หมายถึงว่าคุณทั้งคู่สื่อสารกันเข้าใจนะคะ ค่อนข้างที่จะเข้าใจซึ่งกันและกัน และเขาก็มีความรักให้คุณนะคะ พลังงานคนของคุณเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ เขาเป็นคนใจดีมีเมตตานะคะ อาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณ หรือเป็นพ่อม่ายหรือว่าเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านวิชาการก็ได้นะ คู่ของคุณหรือคนรักหรือคนที่คุณดิวอยู่เนี่ยนะคะ เขาค่อนข้างที่จะเขาเรียกอะไร มีความ friendly พอสมควรและมีความใจดีมีเมตตากับคุณนะคะ คุยกันเข้าใจคุณทั้งคู่ไม่ค่อยจะเจอปัญหาอะไร นอกจากอุปสรรคเรื่องทางไกล ถ้าจะเป็นปัญหานะคะ น่าจะเป็นอุปสรรคเรื่องระยะทางมากกว่า ที่ทำให้คุณทั้งคู่อาจจะเหมือนเจอกันน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเป็นปัญหาตรงนั้น แต่ว่าตรงอื่นมองดูแล้วก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรมากสำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะคะ คุณกับเขามาดูกันว่าไพ่ Oracle Card นะคะ เขาอยากจะบอกอะไรคุณนะคะ Stab in the back หมายความว่า สิ่งที่คุณเคยเกิดมาแล้วในชีวิตนะคะ ไม่ว่าคุณจะอกหักเสียใจ separate แยกทางกับความสัมพันธ์เก่าๆมานะคะ ให้ปลดปล่อยมันทิ้งไปนะคะ ไม่ต้องไปสนใจนะคะ คือเรื่องอะไรจะเกิดขึ้นขอให้คุณแบบใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังก็แค่นั้นเองนะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้มันโอเคอยู่แล้วนะคะ คือระแวงได้แต่ว่าอย่าระแวงมากไปนะคะ ในความสัมพันธ์เก่าๆที่เคยผ่านมามันจบไปแล้วนะคะ คือตอนนี้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นโมเมนต์ที่ดี เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องพยายามรักษานะคะ ช่วงเวลานี้ไว้นะคะ Butterfly นะคะ ผีเสื้อก็รู้อยู่แล้ว relationship to the next phase ความสัมพันธ์ของคุณน่ะกำลังจะเริ่มต้นบทใหม่แล้วนะคะ ให้เยียวยาจิตใจจากข้างในนะคะ พยายามเรียนรู้เติบโตไปด้วยกันกับคนรักของคุณหรือความสัมพันธ์ใหม่ๆของคุณครั้งนี้ อย่าได้นำความรักเก่าๆมาเป็นประเด็นนะคะ ให้คุณต้องเครียดอีกหรือว่าอะไรทั้งสิ้น ปลดปล่อยมันไปซะ ตอนนี้นะคะ คุณมีแบบ butterfly อยู่ในท้องแล้วก็คือผีเสื้อบินวนอยู่แล้วนะคะ มีความสุขกับ moment ที่คุณจะได้ใช้ร่วมกับคนรักของคุณนะคะ ถ้าคุณได้ใช้เวลาร่วมกันเนาะอืมไพ่บอกให้ trust นะคะ Archangel ออกมาย้ำว่าให้คุณมีความเชื่อกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคุณให้มากๆนะคะ ความเชื่อมั่น ความเชื่อใจจะทำให้ความสัมพันธ์ของเราไปได้ด้วยดีนะคะ อืม มากกว่าที่อยู่กันแบบระแวงระแวงนะคะ คือทุกอย่างต้องใช้ความเชื่อมั่นเนาะ Wing of Soul Sister มาบอกว่า don't seek validation นะคะ บางครั้งนะ คุณไม่จำเป็นต้องหาเหตุผลอะไรให้กับชีวิตคุณหรอกนะคะ ให้ give yourself permission to just be คืออนุญาตให้หัวใจของคุณเป็นไปเถอะ ให้หัวใจนำทาง ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้โชคชะตานำทางเหมือนอย่าง judgment the world คือให้โชคชะตานำทางคุณนะคะ ไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ไปสู่ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะคะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เนี่ยเก้านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ดาวเกตคอยคุ้มครอง ปกป้องคุณอยู่นะคะ ในความเป็นตัวตนของคุณ ให้คุณแบบใช้ใจนำทางได้เลยนะคะ บางครั้งหาเหตุผลมาก มันก็รังแต่ว่าจะมาเขาเรียกอะไรคะ ดึงเนาะ ความคิดของคุณไปในด้านที่ลบก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเชื่อมั่นนะคะ ในความสัมพันธ์ของคุณนะตอนนี้ก็ขอให้ปล่อยใจให้โฟลว์ไปเลยตามสบายนะคะ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางคุณทั้งคู่ให้เดินไปสู่จุดที่เขาเรียกว่าอะไรคะ มั่นคงในอีกระดับหนึ่งให้ได้นั่นเองนะคะ อืม อันนี้ก็เป็นความสัมพันธ์นะคะ ของคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ช่วงนี้กว้างๆเลย ขอให้ทุกท่านเปิดใจกว้างๆรับนะคะ เพราะว่ามันเป็นภาพรวมเนาะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะคะ ตอนนี้ก็ยังมีโปรโมชั่นอยู่นะคะ เดือนกันยา ผู้อ่านอยากจะตอบแทนให้ทุกท่านที่เข้ามา Subscribe นะคะ ติดตามเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ ผ่านพ้นโควิดไปให้ได้นะคะ ด้วยกันนะคะ ทุกอย่างต้องมีวันสิ้นสุดแน่นอน แม้กระทั่งโควิดนะคะ มันจะดีขึ้นนะคะ ปีหน้า โอเค ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้ผู้อ่านนะคะ ยังไงก็ขอให้ฝากติดตามช่องผู้อ่านนะคะ อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ